ยืด หนืด ทนทาน สะดวกสบาย ช่วยเบาแรงยกไม่ต้องดัดแปลง โช๊คค้ำฝากระโปรง Hood Carrier โช้คกระโปรงคุณภาพ ผลิตจากโรงงานชั้นนำไม่ผ่านคนกลาง มีหลายรุ่นให้เลือกให้เหมาะกับยี่ห้อรถทุกรุ่น ติดตั้งง่ายเพียงขันน็อตให้แน่นตามภาพ ต่อมาก็ใส่แป้นที่แนบมาเข้ากับฝากระโปรงตัวบน โดยต้องใส่ให้ตรงกับรูน็อตฝากระโปรงของเรา แล้วขันหัวบอลใส่รูแป้นปิดท้าย โดยขั้นตอนนี้แนะนำให้ใส่น็อตทีละตัว ป้องกันฝากระโปรงตกนั่นเองครับ ขั้นตอนสุดท้ายกดโช้คไปที่หัวบอลทั้งบนและล่าง เพียงเท่านี้คุณก็เหมือนได้รถใหม่มาใช้แล้วล่ะครับ